เราสงสารย่า เอาตรงๆคือเราพยายาม ทนทุกอย่างเพราะเราสงสารย่าเพราะย่าเป็นคนเดียวที่เข้าใจความเป็นเรา
ย่าเหมือนเป็นโลกทั้งใบของลัคกี้เลย
เชื่อไหมคะว่าถ้าตอนที่ย่าตายอ่ะ หนูจะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อเลย จริงๆถ้าสักวันในถ้าสักวันในวันหนึ่งเขาไปคือ
อืมอืมอืม
ก็เหมือนกับแบบ กำลังใจที่ทำให้หนูต่อสู้มาทุกๆอย่าง จนถึงวันเนี้ย มันจะดับเลย
ย่าคือกำลังใจเดียวที่ประคับประคองหัวใจของลัคกี้ ให้โชคดีลัคกี้สมชื่อและมีรอยยิ้ม ท่านเป็นทั้งพ่อและแม่ให้เธอมาตั้งแต่ลืมตาดูโลก เป็นครอบครัวที่แม้จะไม่เข้าใกล้คำว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่เธอใฝ่ฝันไว้ก็ตามนะครับ